เมื่อในโอกาสวันตำรวจได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความปรารถนาความระลึกถึงและความห่วงใย มายังเพื่อนข้าราชการตำรวจและครอบครัว ด้วยความจริงใจตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้าราชการตำรวจทุกนาย ต่างได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น บาง เมื่อแม้บางครั้งต้องเสี่ยงกับ พยานจิตวิญญาณของความเป็นตำรวจมืออาชีพขอให้เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกนาย ได้ยึดมั่น ในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทั้ง เทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า จะยอมเสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์ และบำรุงสุข ให้แก่ประชาชนดีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทสู่ชีวิต
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้า ยกอก ยก
ได้มา ดูงาน นางสาวสานิสา ร้อยตำรวจตรีวีรพงษ์คำชัยชนะ
สิบตำรวจตรี นัสรัน วาเตะ สิบตำรวจตรีสุพจน์ยอดกั้ง และสิบตำรวจเอกมูฮัมหมัดฮัมดีมามุ
เรายังเป็นข้าราชการตำรวจอยู่อะไรที่ ทำแล้ว เป็นที่ชื่นชอบของประชาชน ก็ขอให้พวกเราได้ยึดถือและปฏิบัติประชาชน เกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยและทรัพย์สินเพื่อ วงตระกูลของเราเองเพื่อครอบครัวของเราเอง เพื่อเพื่อนพ้องน้องพี่ข้าราชการตำรวจเพื่อประชาชนนะครับ
ไม่ไม่ว่างตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ว่าง
ในเมื่อท่านแบบนี้เกริ่นเรื่องประสานงานก็เห็นด้วยนะ
เดี๋ยวเราก็รวมรวม
ผมบวกหนึ่ง
<laughs> ครับได้ครับมีอะไรก็ไปดูงานเล็กๆครับไปดูนะนครสวรรค์ก็ได้ท่าน ที่ไปที่บ้านท่าน
อยู่ลพบุรีครับ
อ๋อลพบุรีอ๋อที่ลพบุรีค่อยประชุมค่อยแนะนำตัวกันอีกครั้งนะครับ
เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ